สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ Nava DIY ครับ หลับง่ายใน ห้า นาทีสำหรับคนที่นอนหลับยากมากๆในแต่ละคืน ดูวิธีการเหล่านี้ได้เลยครับ การนอนหลับเนี่ยมีความสำคัญกับสุขภาพของคนเราครับ เนื่องจากวันหนึ่งในสามของชีวิตคนเราเนี่ยในแต่ละวันนะครับ เป็นเรื่องของการพักผ่อนด้วยการนอนหลับครับ ร่างกายของคนเรานั้นนะครับ ต้องการนอนหลับอย่างเพียงพอนะครับ ประมาณ แปด ชั่วโมงจาก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ แต่ละวันนะครับ การนอนมีความหมายมากที่จะทำให้เราเนี่ยมีสุขภาพที่ดีได้ครับ รู้หรือไม่ว่าการนอนไม่หลับไม่เพียงแต่จะนำมาซึ่งสภาพร่างกายที่เสื่อมโทรมนะครับ แต่ยังอันตรายถึงชีวิตครับ เมื่อสุขภาพของเราเนี่ยถูกทำให้แย่ลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆในแต่ละวันครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านร่างกายหรือว่าสภาวะอารมณ์ บางครั้งนะครับ ความเครียดจากสิ่งที่เผชิญในทุกๆวันครับ การตื่นที่ที่แปลกใหม่นะครับ การอยู่ในสภาวะแวดล้อมที่ไม่เอื้อต่อการนอนหลับครับ นั่นน่ะอาจจะเป็นอุปสรรคที่ทำให้คุณเนี่ยไม่สามารถจะพักผ่อนได้อย่างเต็มที่ ลองใช้วิธีต่อไปนี้ครับ เพื่อให้คุณเนี่ยนอนหลับได้ง่ายขึ้นภายในไม่ถึง ห้า นาทีครับ แล้วคุณจะรู้ว่าการนอนหลับสนิทเนี่ยมันดีต่อสุขภาพขนาดไหน ไปดูวิธีการแรกครับ อยู่ในที่มืดๆนะครับผม แสงสว่างเนี่ยเปรียบเสมือนการปลุกให้ร่างกายตื่นตัวขึ้นครับ ส่วนความมืดเนี่ยจะส่งสัญญาณไปยังสมองเพื่อลดพลังงานและทำให้ร่างกายรู้ว่าถึงเวลาต้องพักผ่อนครับ หากคุณไม่สามารถจะทำให้ห้องนั้นมืดได้เนี่ยก็ลองใช้ผ้าปิดตาตัวเองดูนะครับ ข้อที่สองก็คือการปิดเสียงรบกวนครับ เสียงเนี่ยก็เป็นอีกส่วนหนึ่งหรือว่าตัวการหนึ่งที่ทำให้สมองตื่นตัวครับ และทำให้ร่างกายเนี่ยไม่สามารถเข้าสู่การพักผ่อนได้อย่างเต็มที่ หรือบางครั้งนะครับ คุณอาจจะชอบที่ใช้เสียงจากธรรมชาติ ฟังดูอาจจะรู้สึกสงบในการช่วยให้นอนหลับได้ง่ายขึ้นก็ได้ครับ วิธีการที่สามก็คือลองใช้ทริค สี่เจ็ดแปด ครับ เรื่องนี้นะครับ ดร.เอนดริวนะครับ เป็นผู้แนะนำให้ใครก็ตามที่นอนไม่หลับเนี่ยลองใช้เทคนิคการหายใจครับ เพื่อช่วยให้นอนหลับได้อย่างง่ายขึ้นนะครับ โดยการสูดลมหายใจลึกๆนะครับ แล้วก็นับถึงสี่ครับ แล้วก็ผ่อนลมหายใจช้าๆนะครับผม ทำซ้ำด้วยการนับเจ็ดและแปดครับ อย่างสม่ำเสมอ สำหรับการหายใจแบบโยคีนี้นะครับ จะทำให้จิตใจเนี่ยมีความสงบครับ แล้วก็กระตุ้นการปลดปล่อยสารเคมีที่รู้สึกดีในสมอง ขจัดความเครียดนะครับ แล้วก็ทำให้นอนหลับได้อย่างง่ายขึ้น วิธีการที่สี่ก็คือการใช้น้ำมันหอมระเหยครับ น้ำมันหอมระเหยถูกใช้มานานหลายศตวรรษในการรักษาอาการนอนไม่หลับตามธรรมชาติครับ กลิ่นหอมอ่อนๆของน้ำมันหอมระเหยนะครับ จะเป็นสารที่ช่วยในการนอนหลับได้อย่างมีประสิทธิภาพมากเลยทีเดียวครับ ไปดูวิธีการที่ห้านั่นก็คือใช้อาหารมื้อดึกเข้าช่วยครับ มีการศึกษาหลายชิ้นงานนะครับ ที่แสดงให้เห็นว่าบางครั้งเนี่ยแค่ขนมเล็กๆน้อยๆก็ทำให้นอนหลับได้อย่างสบายครับ เนื่องจากว่าน้ำตาลในปริมาณที่เหมาะสมเนี่ยจะทำให้ร่างกายหลั่งสารที่ทำให้มีความสุขและผ่อนคลาย แต่ทั้งนี้นะครับคุณต้องเลือกขนมที่มีประโยชน์และทานในปริมาณที่เหมาะสมด้วยนะครับ วิธีการที่หกก็คือลดความกังวลยามดึกครับ หากคุณรู้สึกว่ามีความเครียดหรือว่ามีเรื่องให้คิดมากเนี่ยสิ่งเหล่านี้ก็คืออุปสรรคสำคัญในการขัดขวางไม่ให้คุณสามารถนอนหลับได้ครับ วิธีการแก้ไขก็คือการตั้งสติและบอกกับตัวเองอย่าคิดมากครับผม พยายามคิดในทางบวกและปล่อยวางบางสิ่งบางอย่างออกไปครับ เพื่อสร้างความสบายใจในการนอนหลับของคุณเอง วิธีการที่เจ็ดก็คือใช้ทุกประสาทสัมผัสที่มีครับ คุณลองจินตนาการให้ล้ำลึกกว่านั้นครับ เช่น จินตนาการถึงกลิ่นที่สดชื่นนะครับผม นึกถึงเสียงน้ำไหลที่แสนสงบครับ แล้วก็มองเห็นภาพที่สวยงาม ทั้งนี้นะครับ จะทำให้คุณเนี่ยรู้สึกสบายแล้วก็หลับง่ายขึ้น ใครที่นอนหลับยากๆ แล้วก็มีปัญหาเกี่ยวกับการนอนหรือว่าอยากจะนอนให้ได้ง่ายขึ้นเร็วขึ้นเนี่ย ลองนำวิธีเหล่านี้ไปประยุกต์ใช้ได้นะครับ เพราะการนอนหลับก็คือการพักผ่อนที่ดีที่สุดสำหรับมนุษย์เราเลย หากที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ยยังใช้ไม่ได้ผลสำหรับคุณนะครับ คุณอาจจะต้องหาสมุนไพรเป็นตัวช่วยพิเศษครับ การรับประทานถั่งเช่าก่อนนอนนะครับ จะช่วยให้การนอนหลับเนี่ยมีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นครับ ร่างกายเนี่ยจะสามารถพักผ่อนได้อย่างเต็มที่ครับ แล้วก็ช่วยทำให้รู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเปร่าในตอนเช้า สำหรับใครที่อยากจะลองรับประทานนะครับ เราอยากแนะนำเป็น เอส ถั่งเช่าครับ เพราะ เอส ถั่งเช่านะครับ เป็นถั่งเช่าสองสายพันธุ์ในแคปซูลเดียวครับ ถั่งเช่าเยอะเพียวๆนะครับ ไม่ผสมสมุนไพรอื่นครับ แถมแกะแคปซูลชงเป็นชาดื่มได้อีกด้วย ท่านสามารถรับโปรราคาพิเศษสุดๆนะครับ เพียงแจ้งว่าลูกค้าเนี่ยมาจากช่อง Nava DIY ครับ ติดต่อสั่งซื้อตามเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ได้เลยครับ หรือถ้าเกิดใครดูไม่ทันนะครับ สามารถดูรายละเอียดที่ใต้คลิปได้ครับ เราจะลงรายละเอียดไว้อย่างครบถ้วน และนี่ก็คือสิ่งดีๆครับที่เราอยากจะแนะนำไว้ในวันนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะชมคลิปใหม่ๆเนี่ยกดติดตามไว้ได้เลยครับ สำหรับวันนี้นะครับ Nava DIY ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ